สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมกุซเซ ออนทัวร์อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปหาซื้อกากมะพร้าวแล้วก็ดินนะฮะเพื่อที่จะมาปลูกต้นไม้กันในช่วงโควิดที่เราไม่สามารถออกไปเที่ยวที่ไหนได้นะครับผม ผมก็จะไปหาซื้อกากมะพร้าวแล้วก็ดินนะครับผมเพื่อที่ จะมาปลูกต้นไม้กันนะฮะเวลาอยู่บ้านนะครับผมไปกันเลยครับ มีแต่ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม เราไปดูกันเลยครับ นี่ครับเราก็ได้ต้นไม้มาที่เรา มาหาซื้อแล้วนะครับผม นี่ก็ยังขายปกตินะฮะร้านขายต้นไม้ขาย ปุ๋ยอะไรนะครับผม อันนี้คนก็ มาเดินกันเยอะพอสมควรนะครับผม นี่ครับ ร้านนี้ที่ผมซื้อเมื่อกี้ไปนะครับ นี่ฮะ มีขายเยอะแยะเลยครับผม นี่ครับคนก็มาหาซื้อต้นไม้กัน เยอะพอสมควรนะครับผมวันนี้วันอาทิตย์นะครับ มีแต่ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่ครับ ใครอยากมาซื้อต้นไม้ก็มาที่เลียบด่วนได้นะครับผม เส้นเลียบด่วนรามอินทรานะครับ มีแต่ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม นี่ครับ สวยมากครับ ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับผมหลังจากไปซื้อดินแล้วก็กากมะพร้าวมานะครับผมแล้วก็ได้กระถางต้นไม้มาใบนึงเนี่ยนะครับผม นี่ครับผมก็ไปซื้อ กากมะพร้าวมานะครับอันนี้ถุงยี่สิบบาทนะครับผม แล้วก็ดินเนี่ยครับผมดินนี่สามสิบบาทนะฮะพอดีแม่ค้าลดให้ผมเหลือยี่สิบบาทเพราะว่าผมซื้อเขาหลายอย่างเหมือนกันนะครับผมแกก็เลยลดให้ แล้วก็ อันนี้ยี่สิบบาทนะครับผม ก็ คนเยอะเหมือนกันนะครับผมที่ ร้านขายต้นไม้วันนี้เพราะมันตรงกับวันอาทิตย์ด้วยคนก็ไปหาซื้อต้นไม้ปลูกต้นไม้ในช่วง โควิดที่ไม่ได้ออกไปไหนนะครับผม ก็ มีคนเดินหาซื้อต้นไม้อะไรที่ต้นไม้ที่เราหายากมันก็มี เยอะเหมือนกันนะฮะ ถ้าใครสนใจที่จะไปหาซื้อก็เปิดทุกวันนะครับผมผมถามแม่ค้าขายต้นไม้เปิดทุกวันนะครับผม แล้วก็ ผมก็ได้เจอกับ พี่คนนึงแล้วก็ผมก็ถามเขาว่าถ้าผมซื้อต้นไม้ไปเนี่ย ผมจะต้องดูแลยังไงแกก็สอนวิธีการดูแลต้นไม้กันอะไรอย่างนี้ให้ผมหลายๆอย่างนะฮะ ก็คุยกันได้สักพักลูกค้าแกก็เข้าร้านมาก็ไม่ได้คุยกันต่อก็ยังไม่ได้ถามชื่อแกเลยครับผมว่าแกชื่ออะไรแกก็บอกว่าถ้ามีโอกาสข้างหน้ามาก็มาหาแกได้นะฮะแกก็จะแกก็จะบอกวิธีการดูแลต้นไม้นะครับผม ที่ตลาดเลียบด่วนนะครับ เส้นเลียบด่วนฮะจะอยู่ซ้ายมือร้านขายต้นไม้อะนะครับผม ก็ วันนี้ผมก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ว่าจะปลูกต้นไม้ต่อแล้วก็ซื้อดินมาว่าจะปลูกต้นไม้ต่อนะครับผมในช่วงโควิดก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับออกไปไหนก็ระวัง ด้วยนะครับผมอย่าลืม พกเจลล้างมืออะไรติดตัวไปด้วยนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดทุกๆคนนะครับผม สวัสดีครับ